เคล็ดไม่ลับคู่รักไม่ช็อตเงินหลายคู่นะที่เลิกกันไปเพราะว่าเรื่องเงินรักชนะทุกสิ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่จริงหรอกปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเงินคือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราสบายขึ้นแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในหลายๆอย่างคู่ก็มีวิธีดูแลเรื่องการเงินในครอบครัวที่บ้านที่แตกต่างกันเนาะวันนี้อิ่มจะมาลองแชร์วิธีจัดการการเงินในบ้านของคู่เราวิธีนี้จะช่วยทำให้สุขภาพกายดีสุขภาพใจดีแล้วก็สุขภาพการเงินดีขึ้นโดยไม่รู้ตัวคู่เราเนี่ยชอบออกมาเดินออกกำลังกายแบบนี้ด้วยกันบ่อยๆค่ะระหว่างเดินเราก็จะชอบคุยกันในหลายๆเรื่องมากๆเรื่องหนึ่งที่คุยกันบ่อยๆทุกวันเลยก็คือเรื่องการเงินแต่ละวันก็
มี ความ ป แต่ละอย่าง เนาะ วิกัน คือ ค่ะ อีก แต่
topic ต่างกันไปพวกเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านวางแผนเกษียณถ้าเราเซตเป้าหมายให้ตรงกันเนี่ยมันก็จะไม่ทะเลาะกันเมื่อก่อนนะทั้งเที่ยวเก่งกินเก่งสั่ง
คือ และ
food delivery บ่อยมากๆพวกนี้แหละคือตัวการที่ทำให้เงินหายเลยพอเราเริ่มจับมือกันจัดการใหม่เราก็เปลี่ยนเลยเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆค่ะจดไปเลยค่ะว่าใช้อะไรไปบ้างเราก็กินก็ใช้ของทุกอย่างที่ชอบได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ว่ามันทำให้เราไม่ใช้เกินความจำเป็นอย่างเมื่อก่อนไม่คิดอะไรเลยอยากกินอะไรก็ซื้อ
แล้ว เลย เรา อย่าง
ตอนนี้ก็ไม่คิดอะไรเหมือนเดิม หยอก ๆ ตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
<laughs> คือเมื่อก่อนซื้อเยอะเกินแล้วบางทีก็กินไม่ทันเน่าทิ้งบางทีก็ซื้อเยอะเกินกินเยอะอ้วนอีกโรคนั่นนู่นนี่ตามมาก็เป็นปัญหาอีกหลักๆที่จะบอกก็คือให้คุยกันเยอะๆและเซตเป้าหมายให้ตรงกันทุกๆวันที่เดินด้วยกันไม่ใช่เดินแค่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่เดินเพื่อทบทวนว่าได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็นหรือยังถ้าจัดการดีชีวิต
ทิ้ง ใน แต่
น้องๆเติมดีๆ
ก็เบาขึ้นเยอะคนมีวิธีจัดการการเงินกับแฟนยังไงมาแชร์ได้นะ
ทุก